สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ทำการยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีพิจิกกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 19 เมษายนของปี 2566 นี้ ในเวลา 21:02 น.โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษค่ะ และก็จะอยู่ไปโดยประมาณ 1 ปีนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนของปี 2567 เลยละค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้น ถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ และก็เป็นดาวฝ่ายบุญค่ะ มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่าปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันในธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ มีความฉลาดรอบรู้ รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมจริยธรรมสูง และมักมองโลกในแง่ดีค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อถึงคราวที่ดาวพฤหัสบดีจะให้โทษนะคะ ก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปโดยประมาณ 1 ปีนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกกันบ้าง โดยในวันที่ 19 เมษายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนอริของชาวราศีพิจิกค่ะ ซึ่งเรือนอรินั้นก็จะหมายถึงอุปสรรค การแก้ไขปัญหา การบุกเบิก การบริหารงาน การเริ่มต้นทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน หมายถึงหนี้สิน และยังหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยอีกด้วยค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิก ในช่วงระยะเวลา 1 ปีจากนี้ไปนะคะ ท่านจะต้องใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ความชำนาญ แล้วก็ประสบการณ์ที่มีอยู่ ในการดิ้นรนต่อสู้แก้ไขปัญหา แล้วก็แก้ไขอุปสรรคต่างๆ อย่างเต็มที่ค่ะ จึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็เติบโตได้อย่างมั่นคงนะคะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้นยังเดินจรได้ตำแหน่งราชาโชคอีกด้วยค่ะ ซึ่งตำแหน่งราชาโชคนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงความโชคดี ความมีสง่าราศี ความมีอำนาจราชศักดิ์ จึงถือเป็นค้อนตอกตะปูความสำเร็จว่าในช่วงเวลาโดยประมาณ1ปีจากนี้ไป แม้ชาวราศีพิจิกจะต้องบุกเบิกทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะต้องต่อสู้กับเรื่องใดก็ตาม สิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จ สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ท่านลงแรงกายแรงใจไปอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ ดาวพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชค จึงเปรียบเสมือนบุญเก่าสนองผล ให้กับท่านมีความสุขความสำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ ดังคำประพันธ์ของท่านอาจารย์มหาบรรเทาจันทสอนนะคะ ท่านเป็นบรมครูโหร โดยท่านเคยกล่าวคำประพันธ์เอาไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า แสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกิจกรรมการงานของชาวราศีพิจิกค่ะ สำหรับด้านการงานนั้นก็มีแนวโน้มว่างานจะหนักนะคะ ทั้งงานในตำแหน่งหน้าที่การงาน และงานที่ท่านถูกร้องขอให้ช่วยเหลือค่ะ เรียกว่าชาวราศีพิจิกนั้น งานจะหนักทั้งงานลาดและก็งานหลวงเลยนะคะ และการงานของท่านนั้นอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ่อยครั้งค่ะ โดยบางท่านอาจมีเหตุให้ต้องโต้แย้งหรือว่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นชาวราศีพิจิกก็ควรจะทำตัวเป็นต้นไผ่ที่ลู่ลมค่ะ คือให้มีความโอนอ่อนผ่อนปรนให้มากๆนะคะ แล้วท่านก็จะผ่านสถานการณ์ดังกล่าวไปได้ค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ท่านอาจจะต้องบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่ท่านอาจไม่เคยได้หยิบจับทำมาก่อนค่ะ เรียกว่าต้องไปต่อสู้ต้องไปลุยกันใหม่ และสิ่งที่ท่านจะเริ่มใหม่นี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จให้กับท่านในปีถัดไปค่ะ อีกทั้งในช่วงเวลาประมาณ1ปีจากนี้นะคะ ถือเป็นช่วงสถานการณ์สร้างวีรบุรุษค่ะ ดังนั้นนะคะ หากมีวิกฤตใดเกิดขึ้นกับองค์กร และท่านถูกร้องขอให้เข้าไปช่วยเหลือนะคะ ท่านควรจะรับงานนั้นไว้ค่ะ แล้วก็วิกฤตนะคะ หรือปัญหาที่ท่านได้เข้าไปช่วยเหลือแก้ไขนั้น จะทำให้ท่านกลายเป็นวีรบุรุษค่ะ ซึ่งก็หมายถึงว่างานนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเลยนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง จนท่านอาจจะได้รับการยกย่องยอมรับนับถือ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในโอกาสถัดไปอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ จะถือเป็นช่วงที่ท่านต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองให้มากเลยละค่ะ เพราะท่านอาจจะมีคู่แข่งขันมากนะคะ และท่านก็ไม่ควรจะรอโชคลาภลอยหรือว่ารอคอยให้โอกาสวิ่งเข้าหาท่านค่ะ เพราะว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรอยู่ในเรือนอรินะคะ จะหมายถึงการดิ้นรนต่อสู้และแข่งขันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องเงินเงินทองทองบ้างนะคะสำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวการเงินของชาวราศีพิจิกค่ะ โดยดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรในตำแหน่งราชาโชคนะคะก็ทำให้ท่านนั้นพอจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่บ้างค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการยื่นเรื่องกู้เงินหรือว่ากู้ซื้อบ้านซื้อรถนะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวตัวแทนของเงินก้อนใหญ่นะคะเมื่อเดินโคจรในเรือนอริจึงถือเป็นช่วงที่ท่านจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากค่ะซึ่งอาจจะหมายถึงการซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงเข้าบ้านนะคะเช่นอาจจะเป็นบ้านคอนโดที่ดินหรือว่ารถยนต์ค่ะและบางท่านนะคะอาจหมายถึงการซ่อมแซมต่อเติมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าต่อเติมซ่อมแซมในเรื่องของโรงงานหรือว่าร้านค้าค่ะและบางท่านนะคะอาจจะต้องใช้เงินทองไปกับการดูแลสุขภาพของตนเองรวมไปจนถึงของบุคคลในครอบครัวค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องการศึกษาของบุตรหลานของท่านจึงทำให้ท่านมีค่าใช้จ่ายในช่วง1ปีถัดจากนี้เพิ่มขึ้นเป็นต้นค่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดปลีกย่อยของหลักเกณฑ์โหรกันสักนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสบดีเดินจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษะในปีนี้ค่ะทางโหรนะคะถือว่าท่านจะมีความโชคดีเป็นพิเศษในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมากกว่าชาวราศีพิจิกท่านอื่นๆค่ะ แต่ท่านอาจจะทรุดโทรมในเรื่องของสุขภาพพลานามัยนะคะเพราะครูท่านบอกว่าดาวที่เดินจรอยู่ในเรือนอารินั้นหากเดินจรเป็นกาลกินีเนี่ยเท่ากับว่าเป็นเกณฑ์ลบเจอลบเป็นบวกนะคะก็จะกลายเป็นว่าท่านนั้นดวงดีกว่าชาวราศีพิจิกท่านอื่นๆค่ะแต่ก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพพลานามัยสักหน่อยนึงนะคะทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกที่ชอบลงทุนระยะสั้นนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงสูงๆยกตัวอย่างเช่นการเล่นการพนันขันต่อต่างๆการปล่อยดอกเงินกู้การเทรดหุ้นการเก็งกำไรทองคำการค้าค่าเงินการลงทุนในบิตคอยน์คริปโตรวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆนะคะท่านควรบริหารเงินหน้าตักในการลงทุนให้ดีค่ะ อย่าทุ่มเงินทั้งหมดที่มีลงไปนะคะเพราะว่าในบางช่วงนั้นอาจทำกำไรไม่ได้อย่างที่ท่านคาดคิดค่ะและอาจทำให้ท่านขาดสภาพคล่องจนเครียดขึ้นได้นะคะ เพราะในช่วง1ปีถัดจากนี้ค่ะการได้เงินมากๆหรือว่าได้เงินก้อนโตๆนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับท่านนะคะคือถ้าท่านไม่เหนื่อยกายก็ต้องเหนื่อยสมองค่ะเรียกว่าถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพิจิกนั้นถ้าไม่เสียเหงื่อก็ไม่ได้เงินนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สำหรับสุขภาพนั้นท่านก็ควรดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตนเองรวมไปจนถึงบุคคลในครอบครัวเช่นคุณพ่อคุณแม่คนรักคู่ครองและบุตรหลานของท่านนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ในการเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะท่านควรตรวจสุขภาพหรือว่า follow up กับคุณหมออย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อให้ทราบต้นทุนความแข็งแรงของร่างกายนะคะว่าจะต้องมีสิ่งใดที่ท่านควรทำเพิ่มเติมหรือว่าควรทำลดลงบ้างค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักบ้างนะคะสำหรับคนโสดค่ะหากมีใครเข้ามาสานความสัมพันธ์กับท่านท่านอย่าเพิ่งรีบเปลืองตัวเปลืองใจนะคะเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือว่าคบซ้อนระหว่างตัวท่านกับคนอื่นนะคะ และเพื่อไม่ให้ท่านโดนเทให้เสียอารมณ์ท่านก็ควรให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะดังนั้นหากมีใครเข้ามานะคะท่านก็ควรคบหาดูใจอย่างน้อยสัก1 ปีค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่นะคะสุขภาพกายสุขภาพใจของคนรักคู่ครองของท่านมีแนวโน้มที่จะแปรปรวนค่ะเช่นคนรักคู่ครองของท่านเครียดง่ายวิตกกังวลง่ายรวมถึงมีเกณฑ์ในการเจ็บไข้ได้ป่วยอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับท่านที่มีคนรักคู่ครองเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านต้องดูแลเอาใจใส่กันให้ดีๆค่ะและบางท่านนะคะอาจจะหมายถึงการมีภัยจากมือที่3นะคะและบางท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายคนรักคู่ครองของท่านหรือว่ามีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันค่ะเช่นพูดอะไรก็ผิดหูทำอะไรก็ขัดตาซึ่งอาจจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันได้ค่ะดังนั้นนะคะท่านก็ควรจะมีความอดทนแล้วก็มีความโอนอ่อนผ่อนปรนกับคนรักของท่านให้มากๆค่ะและสถานการณ์ต่างๆก็จะผ่านไปได้เองค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะอาจารย์กบก็จะขอแนะนำสูตรปรุงรักให้หวานสำหรับชาวราศีพิจิกเอาไว้ดังนี้นะคะสูตรก็มีอยู่ว่าเหยาะความหวานเติมความเข้าใจใส่ความอบอุ่นคลุกเคล้าด้วยความเอื้ออาทรแล้วความรักของท่านก็จะหวานชื่นไม่แพ้ชาวราศีอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรอยู่ในตำแหน่งที่เป็น6กับชะตาราศีเกิดของท่านโดยท่านหลวงวิสารดรุณกรท่านก็ได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพฤหัสบดีเป็น6หญิงมารยาใส่โทสาให้วุ่นวาย ดังนั้นนะคะ ที่ท่านหลวงวิสารดรุณกรกล่าวไว้ว่าพฤหัสบดีเป็น6หญิงมารยาใส่โทสาให้วุ่นวายนั้นก็เท่ากับว่าดาวพฤหัสบดีที่เดินจรในเรือนอริหรือว่าเป็น6กับดวงชะตาของท่านเนี่ยท่านควรระวังภัยจากหญิงกล้านโลกนะคะหรือว่าหญิงที่เป็นประเภทปากหวานก้นเปรี้ยวหรือพวกขี้อิจฉาริษยานะคะหรือพวกที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าโยนความผิดให้แก่ท่านนั่นเองค่ะ อีกทั้งในช่วงเวลาประมาณ1ปีนี้นะคะยังถือเป็นช่วงที่ท่านจะทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปอีกด้วยนะคะหากท่านต้องช่วยเหลือใครท่านก็ควรดูให้ดีค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเมื่อช่วยเสร็จแล้วท่านอาจจะเดือดร้อนในภายหลังได้นะคะเหมือนที่เคยปรากฏเป็นข่าวว่าคุณยายท่านหนึ่งขอให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยช่วยกด ATM ให้ ก็ปรากฏว่าเครื่อง ATM นั้นดัน error นะคะยอดเงินนั้นถูกตัดไปแล้วแต่ว่าไม่ได้รับเงินสดมานะคะอีกทั้งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความผิดของเด็กหนุ่มคนนั้นเลยแต่ว่าคุณยายเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ไปโพลธนาว่าร้ายเด็กหนุ่มคนนั้นว่าเอาเงินของแกไปเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพิจิกที่เกิดในปีนักษัตรมะโรงกันสักหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกที่เกิดในปีนักษัตรมะโรงค่ะท่านจะมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษนะคะและเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรมาทับดาวพฤหัสบดีเดิมในตำราจักรธิบดีนั้นก็กล่าวเอาไว้ว่าจะมีโชคลาภมากมายเลยล่ะค่ะท่านจะได้ทรัพย์สินเงินทองได้ความรักดีๆคนโสดก็จะได้คู่แล้วก็มีโอกาสได้ลั่นระฆังวิวาห์อีกด้วยนะคะและสำหรับท่านที่คนรักนั้นได้เลิกล้างห่างไกลกันไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดลมพัดหวนอีกครั้งค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะนั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะจะเป็นบุญญฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะช่วงไหนที่ดวงของเราไม่ดีนะคะบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะและในช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สำหรับการทำบุญนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนาก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะโดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตาในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีดังนี้นะคะโดยในวันที่ 19 เมษายนนี้ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนั้นท่านควรทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะอย่าหัวร้อนใส่ใครนะคะและหากสถานที่ใดจัดพิธีสวดเทวดานพเคราะห์รับส่งเทวดาพฤหัสบดียกย้ายราศีก็ให้ท่านเข้าร่วมพิธีดังกล่าวค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านเองนะคะและหากท่านไม่สะดวกเข้าร่วมพิธีดังกล่าวนี้ท่านก็สามารถใช้วิธีทำบุญใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาพฤหัสบดีนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตาของท่านก็ได้เช่นกันค่ะ และสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรเป็นอริกับดวงชะตาของท่านในช่วง1ปีนี้นะคะ ท่านสามารถทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงได้ด้วยการทำบุญอุปสมบทพระภิกษุหรือว่าอุปสมบทตนเองหรือจะบวชชีพราหมณ์หรือว่าถือศีล8นะคะ ก็จะยิ่งเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่านค่ะ โดยมีความเชื่อกันว่า สิ่งนี้จะช่วยเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น และหากดวงไม่ดีค่ะ ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าทุกเหตุเพศภัยต่างๆ ให้มารายหายสิ้นไป ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านเป็นที่รักของทุกคน ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ เฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ